ถ้าหากพ่อแม่ไม่รู้สิ่งนี้อาจส่งผลเสียให้กับลูกไปตลอดกาลนะคะ สิ่งที่ Minton กำลังพูดถึงนี้ก็คือคลื่นสมองค่ะ ซึ่งคลื่นสมองแต่ละคลื่นเนี่ยจะแบ่งเด็กออกเป็น 4 ช่วงวัยดังนี้ค่ะ ช่วงวัยแรกนะคะคือเป็นช่วงเด็กวัยแรกเกิดจนถึง 2 ปี เด็กในช่วงนี้นะคะ เขาจะอยู่ในคลื่นสมองที่เรียกว่าเดลต้าค่ะ ซึ่งเป็นคลื่นสมองที่มีความลึกและมีความช้ามากค่ะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่อย่างเราๆเนี่ย ถ้าจะอยู่ในคลื่นนี้ได้นะคะ คือเป็นช่วงเวลาที่หลับลึกเอามากๆเลยค่ะ หรือถ้าเป็นนักบวชนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ท่านเนี่ยกำลังทำสมาธิหรือเข้าฌานในระดับสูงเลยค่ะ และถ้าคุณพ่อคุณแม่นะคะ ต้องการให้ลูกเนี่ยเก่งภาษา คุณพ่อคุณแม่สามารถเปิดเพลงหรือเปิดการ์ตูนหรือเปิดเสียงภาษาอะไรก็ได้นะคะ ที่ต้องการให้ลูกเก่งเนี่ยให้เขาฟังได้เลยนะคะ และเมื่อถึงเวลาที่เขาต้องเข้าไปเรียนหรือเป็นช่วงเวลาที่เขาเข้าเรียนจริงๆอะค่ะ เขาจะมีพัฒนาการที่ดีมากกว่าเด็กอื่นที่ไม่ได้ฟังตั้งแต่แรกเกิดมานะคะ และช่วงคลื่นสมองที่2นะคะ เป็นช่วงคลื่นสมองที่เรียกว่าทีต้าค่ะ เป็นช่วงคลื่นสมองที่อยู่ในเด็กของวัยช่วง 2-5 ปีค่ะ เด็กที่อยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ จะเป็นโอกาสทองของคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถช่วยให้ลูกเนี่ยมีการเชื่อมโยงของระบบประสาทแบบได้ดีที่สุดนะคะ โดยการที่ใส่จินตนาการดีๆ ใส่ข้อมูลดีๆลงไปให้ลูก เพราะเด็กช่วงนี้เขาจะอยู่ในช่วงจินตนาการหรือโลกภายในนั่นเองค่ะ เด็กที่อยู่ในช่วงวัยนี้นะคะ เขาจะชอบให้เล่าเรื่องเป็นนิทาน หรือว่าสอนเป็นนิทานนะคะ ลูกจะชอบฟังค่ะ และถ้าพ่อแม่ต้องการให้ลูกเนี่ยมีอนาคตที่ดีนะคะ ก็ใส่สื่อดีๆ ให้เขาได้เห็นสื่อดีๆ โดยการได้ยินได้ฟังและได้พูด แล้วเขาเนี่ยก็จะบันทึกเข้าไว้ในสมอง และจะส่งผลดีในอนาคตต่อเขาวันข้างหน้า โดยการที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถสร้างความมั่นใจให้กับลูกบอกลูกว่าลูกทำได้ ลูกทำได้ดีเลย หรือให้กำลังใจลูกนะคะ เด็กก็จะมีความกล้าคิดกล้าทำหรือกล้าจินตนาการนะคะ และทำให้ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเด็กจะมีความมั่นใจค่ะ ต่อไปนะคะ ช่วงอายุที่3นะคะ จะเป็นช่วงอายุ 5-8 ปี เด็กที่อยู่ในช่วงนี้นะคะ จะอยู่ในคลื่นสมองที่เรียกว่าอัลฟาค่ะ ช่วงวัยนี้นะคะ เด็กจะอยู่ระหว่างโลกภายนอกและโลกภายในเท่าๆกัน คือเด็กจะมีสภาวะสมองแบบโลกภายในเกี่ยวกับเป็นเหตุและเป็นผลนะคะ เด็กในช่วงวัยนี้จะมีการเลียนแบบจากสังคมรอบตัวและเลียนแบบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ พ่อแม่ควรฝึกให้ลูกมีจินตนาการที่ดีค่ะ แล้วก็ให้ลูกได้ยินได้ฟังได้เห็นในสื่อที่ดีๆ เพราะเขาเนี่ยจะเป็นช่วงที่เขาเนี่ยจดจำและเลียนแบบแล้วเอาไปทำตามได้ดีเลยค่ะ ดังนั้นถือว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับลูกอีกช่วงเวลาหนึ่งเลยค่ะ และต่อมานะคะ ช่วงวัยที่ 4 คือเป็นช่วงวัยสำหรับเด็ก 8-12 ปีค่ะ เด็กระหว่างช่วงวัยนี้นะคะ จะอยู่ในคลื่นเบต้าค่ะ ช่วงวัยนี้เด็กเนี่ยจะเริ่มคิดแบบผู้ใหญ่ จิตวิเคราะห์เนี่ยเปิดแล้วนะคะ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า จิตสำนึกและจิตใต้สำนึกเนี่ยกำลังจะสร้างกำแพงปิดกั้นการเชื่อมต่อกันนะคะ ซึ่งเด็กจะเริ่มมีความกังวล มีความเครียดแบบผู้ใหญ่แล้วค่ะ ถ้าพ่อแม่นะคะมีลูกในช่วงวัยนี้นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะว่าเอ๊ะลูกเราเนี่ยจะเลยเวลาทองไปแล้ว หรือเลยช่วงเวลาที่จะใส่ข้อมูลดีๆลงไปแล้วนะคะ มีวิธีแก้ไขอยู่ค่ะ ที่จะช่วยให้ลูกเนี่ยกลับเข้าไปอยู่ในคลื่นนั้นได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ Minton เนี่ยจะนำคลิปมาลงไว้ให้นะคะ ก็จะเป็นการดูแลลูกแบบละเอียดเลยนะคะ ว่าแต่ละช่วงวัยเนี่ยจะแยกเป็นคลิปเลยค่ะว่าช่วงวัยนี้ควรจะดูแลแบบไหน ควรจะสอนแบบไหนนะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ